สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบันทึก และการใช้ประโยชน์จากพิกัดบ้านตอนที่ 2 นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมได้สอนเรื่องการบันทึกพิกัดบ้านผ่านหน้าจอแฟ้มโฮมไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูการบันทึกพิกัดบ้าน ผ่านหน้าจออื่นๆนะครับ หรือวิธีการอื่นๆดูนะครับเราไปที่โปรแกรมก่อนนะครับ วิธีการบันทึกพิกัดบ้านนะครับ ผ่านหน้าจออื่นๆนะครับ อันแรกนะครับก็คือถ้าเรา บันทึก พิกัดบ้านนะครับ เราสามารถจะบันทึกผ่าน เมนูนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ การบันทึกพิกัดบ้านนะครับ เมนูนี้จะต่างจากเมนูแฟ้มโฮมยังไงนะครับ ก็คือว่า มันจะแสดงเฉพาะเรื่องพิกัดบ้านอย่างเดียวเลยนะครับนะ ไม่ได้แสดงข้อมูลอื่นๆเหมือนกับแฟ้มโฮมนะครับ และยังแสดงด้วยว่าแต่ละหลังเนี่ยนะครับ เราบันทึกข้อมูล หลังไหนไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ การแสดงนะครับหลังที่มีการบันทึกพิกัดต่างๆไปแล้วนะครับ ข้อดีก็คือว่าถ้าเราคลิกไปตรงนี้นะครับ มันจะแสดงบ้าน หลังนี้ให้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านหลังเช่นบ้านเลขที่ 3/1 นะครับ กับบ้านเลขที่ 4 หมู่ 1 อยู่ใกล้กันนะครับ ก็ทำให้เราหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่บ้านเลขที่ 4 นะครับ มันก็จะแสดง หน้าจอเดิมให้นะครับ อาจจะ บันทึกบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านเลขที่ 3/1 ได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ หน้าจอนี้นะครับนะเดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติว่า ผมจะบันทึกบ้านเลขที่ 9 นะครับนะซึ่งอยู่ติดกับบ้านเลขที่ 8 นะครับนั้นผมคลิกไปที่บ้านเลขที่ 8 ก่อน นะครับ อันนี้ก็คือบ้านเลขที่ 8 นะครับนะครับอันนี้เป็นบ้านเลขที่ 8 นะครับวันนี้เราต้องการจะบันทึกบ้านเลขที่ 9 ใช่ไหมครับเราก็คลิกไปที่บ้านเลขที่ 9 นะครับ หน้าจอก็ยังคงแสดงบ้านเลขที่ 8 ก็คือครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่เราคลิกให้นะครับนะอันนี้ก็เป็นบ้านเลขที่ 9 นะครับ ผมก็ทำการ คลิกไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้บ้านเลขที่ 9 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกไปนะครับ ก็จะได้พิกัดของบ้านเลขที่ 9 นะครับ เราก็กดบันทึกข้อมูลเข้าไป นะครับ ก็จะเห็นว่าระบบนะครับ บันทึก บ้านเลขที่ 9 มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราคลิกบ้านเลขที่ 9 อีกทีหนึ่งนะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลบ้านเลขที่ 9 ตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ก็คือ การใช้เมนูตัวนี้นะครับ ช่วยในการค้นหา บ้านนะครับ ก็คือพิกัดบันทึกพิกัดบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ทำให้เราบันทึกได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือการใช้เมนูบันทึกพิกัดบ้านในส่วน นี้นะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของเมนูประชากร แล้วก็ไปที่กำหนดพิกัดบ้านนะครับเราก็ ทราบว่าเราได้บันทึกข้อมูลต่างๆเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการบันทึก พิกัดบ้านผ่านอุปกรณ์ เช่นสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตเมื่อเราออกไปที่ชุมชนนะครับนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ถ้ากรณีที่เราออกไป หน่วยไปเยี่ยมบ้านนะครับ หรือว่าไปในชุมชนนะครับแล้วต้องการจะบันทึกพิกัดบ้านนะครับ เราอาจจะใช้ สมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เปิดเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ mypcu.in.th นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ต้องล็อกอินเข้านะครับ ก็ล็อกอินด้วย username password ของที่เราเคยขอเอาไว้ในตัว My Data นะครับ แล้วกดล็อกอินเข้าไป การบันทึกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไปที่ข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยบริการนะครับ จะมีเมนูตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ถ้าไม่ล็อกอินจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับนะ ถ้าไม่ล็อกอิน เราก็คลิกไปที่ตัวนี้นะครับ ข้อมูลของหน่วยบริการ นะครับ เมนูจะเปลี่ยนไปนะครับนะ จากนั้นให้เราไปที่ข้อมูล ที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราทำระบบให้บันทึกได้หลายอย่างอยู่แล้วนะครับนะอันแรกแต่เราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ บันทึกข้อมูลพิกัดบ้านนะครับ คลิกไปนะครับ เมื่อคลิกไปนะครับ ถ้าเป็นตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่เรา ใช้อยู่ในพื้นที่นะครับจะต้องเปิดตัว location ด้วยนะครับหรือเปิดตัว GPS ของตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ ระบบก็จะบอกตำแหน่งปัจจุบันของเราลักษณะแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งอะไรเราจะขึ้นพิกัดข้างบนให้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราอาจจะค้นบ้านเลขที่ที่เราไปยืนอยู่นะครับ เช่นบ้านเลขที่ 10นี่นะครับ 12 นะครับ เราค้นหา นะครับเราก็จะได้บ้านเลขที่ 12 ขึ้นมานะครับ ถ้ามีหลายหมู่ก็อาจจะขึ้นหลายหมู่ เราก็ต้องเลือกดูนะครับว่าที่เราต้องการจะบันทึกนี่อยู่หมู่ไหนนะครับนะสมมติตัวนี้อยู่หมู่1นะครับเราก็กดเซฟเข้าไปแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองดูค้นบันทึกอาชีพ2ใหม่นะครับว่าตัวพิกัดถูกบันทึกเข้าไปในระบบหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวพิกัดที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นี้ก็ถูกบันทึกเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็คือเราบันทึกผ่านเข้าไปในเว็บนะครับ เมื่อกลับมาที่ ตัว หน่วยบริการนะครับ เราสามารถจะดึงข้อมูลนะในเว็บกลับเข้ามาในเครื่องของเราได้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ เมนูกำหนดพิกัดบ้านใหม่นะครับ ที่ด้านล่างนะครับจะมีปุ่มตัวนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลจาก My Data นะครับ เราก็กดเลยนะครับ ระบบก็จะทำการดึงข้อมูลจากในหน้าเว็บที่เราบันทึกเมื่อกี้กลับเข้ามาในระบบของเรานะครับ เราลองไปดูนะครับว่าหมู่1นะครับบ้านเลขที่ 12 นะครับ ข้อมูลมาได้อย่างครับเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือ ข้อมูลที่เข้ามากับตัว หน้าเว็บนะครับ ทีนี้ถ้าเราบันทึกแล้วนะครับ ตัว บ้านนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับไม่ได้ตรงตำแหน่งซะทีเดียวนะครับคือการบันทึกผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่เราออกไปในพื้นที่เนี่ยนะครับมันไม่ได้บันทึก พิกัดผ่านดาวเทียมนะครับแต่มันบันทึกพิกัด จากการคำนวณของสัญญาณโทรศัพท์ดังนั้นอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขได้นะครับแล้วเราก็กลับไปอันนี้เราจะกลับไปที่เมนูข้อมูลบ้านอย่างนี้นะครับสมมติว่าเมื่อกี้เราใส่บ้านเลขที่12ใช่ไหมครับจากในหน้าเว็บเราก็เปิดเข้ามานะครับ12 หมู่ 1นะครับอย่างนี้ก็คือ นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่กำหนดพิกัดนะครับ สมมุติว่ามันคลาดเคลื่อนไปอย่างเช่นกรณีอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันไปอยู่กลางถนนนะครับเราอาจจะขยับมาสมมติอยู่บ้านหลังนี้นะครับก็คลิกมาอย่างนี้นะครับแล้วกดบันทึกใหม่ นะครับก็จะเป็นการลองกลับไปดูที่แผนที่บ้านนะครับ กลับไปที่ข้อมูลที่ตั้งใหม่กันนะครับกลับไปที่กำหนดใหม่นะครับก็เห็นว่าเห็นไหมครับที่เราเซฟไว้มันก็มีการขยับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการ ขยับ นะครับตัวพิกัดให้ถูกต้องนะครับซึ่งสามารถจะกลับมาขยับได้นะครับจากการแก้ไขในหน้าจอแฟ้มโฮมตรงนี้นะครับก็เป็นการจบตอนที่2ของเรื่องของการบันทึกและการใช้ประโยชน์จาก พิกัดบ้านนะครับตอนต่อไปผมจะให้ไปดูรายงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้ระบบ GIS นะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างในระบบของ MyPCU